สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคมของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุขาดีมีวินัยของโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคมค่ะสำหรับโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคมของพวกเรานะคะ มีสุขาที่ใช้งานได้ทั้งหมด 18 ห้อง ได้แก่ แบ่งเป็นสุขาชาย 2 ฝั่งนะคะ รวมทั้งหมด 12 ห้อง ฝั่งนี้ 6 ห้องนะคะ แล้วก็อีกฝั่งนี้นะคะ ทั้งหมด 6 ห้อง รวมเป็น 12 ห้องนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือ 4 อ่างค่ะ สำหรับสุขาหญิงของโรงเรียนม่วงมิตรวิทยาคมนะคะ มีทั้งหมด 6 ห้องค่ะ แล้วก็มีอ่างล้างมือทั้งหมด 4 อ่างค่ะ ค่ะ และมีการปฏิบัติตามหลัก3สดังนี้ค่ะ 1. สะอาด 2. สะดวก 3. สบาย
สวัสดีค่ะสำหรับสะอาดนะคะ ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาด ไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคไม่มีกลิ่น ทั้งยังมีแสงสว่างที่เพียงพอด้วยค่ะ และสะดวกห้องน้ำของโรงเรียนเราสะดวก มีชักโครกแบบนั่งยอง และมีอ่างล้างมือที่เพียงพอต่อการใช้งานด้วยค่ะ และสุดท้ายสบาย ห้องน้ำของโรงเรียนเราสบาย คณะบุคลากรคุณครูทุกท่านและนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำห้องเดียวกันได้ค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเรายึดถือความปลอดภัย สะอาด สะดวก และสบายเป็นหลัก ซึ่งเป็นคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ได้เข้าห้องน้ำนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ มีความสุข เนื่องจากโรงเรียนของพวกเรานะคะ ได้ให้ความสำคัญของมาตรฐาน ความปลอดภัย และความสะอาดของห้องน้ำค่ะ
ทำให้นักเรียนอย่างเรานะคะ ได้เข้าห้องน้ำที่มีความสะอาดและปลอดภัย รู้สึกสบายใจมากๆเลยค่ะ